ฟังนะ วันนี้ไปวิ่งหรือเปล่า ตอนเย็นจะไปไหม ไปเปล่า ฮะ อยากไปวิ่งไหม อยากไปหรือเปล่า ฮะ ถ้าไปมือมา มือ ไปไหม ไปมือมา ไปมือมา เออ ไปนะ ไปมือมา ไปมือมา เออ อุ๋งอุ๋ง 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 เก่งมาก เอาอุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋ง เก่งจัง ไปนะ ไปนอนนะ แล้วตอนเย็นอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปวิ่ง ไปใช่ไหม ถ้าไปไปนอนก่อน ไม่ต้องรื้อแล้วนะ ไม่รื้อแล้ว ไปวิ่งไปไหม ไปนะ โอเค ไปนะ